สวัสดีครับแอดมินร้านวาล์วดับเพลิงนะครับ วันนี้วันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ โละล้างสต็อกนะครับในส่วนของกล้อง ดิจิตอล night vision นะครับกล้องส่องกลางคืนอินฟราเรดนะครับยี่ห้อ PARD NV 007นะครับ 007V นะครับตัวนี้นะครับราคาตลาดท่านไป search ดูได้นะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับ Google Shopee Lazada นะครับ ตัวนี้ราคาตลาดอยู่ที่ 15,900 บาทนะครับ วันนี้ทางร้านจะขายเพียงในราคา 7,900 บาท ขอท่านที่พร้อมโอนเท่านั้นนะครับ สำหรับท่านที่มั่นใจนะครับผม เคยเป็น FC ร้านวาล์วดับเพลิงนะครับติดตามมานานนะครับ มั่นใจในเครดิต ขอท่านที่โอนเท่านั้นนะครับสินค้ามีตัวเดียวนะครับจาก 15,900 บาทนะครับผมวันนี้ลดเหลือนะครับ 7,900 บาทรวมส่งฟรีแบบโอนนะครับ เป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับผม สินค้าเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับสวยงามนะครับตัวนี้เลยนะครับผม ของแท้แน่นอนนะครับมีพอร์ตนะครับ USB นะครับผมการใช้งานนะครับผมปรับซูมได้นะครับสามารถบันทึกรูปภาพวิดีโอได้นะครับปรับโหมดกลางวันกลางคืนได้นะครับผม สามารถดูผ่านมือถือได้เลยนะครับจอมือถือได้เลยนะครับผม สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟฉายอินฟราเรดนะครับแบตเตอรี่นะครับผม ปรับหลานะครับปรับสายตาได้นะครับผม โอเคนะครับ จาก 15,900 ลดเหลือนะครับ 7,900 บาทรวมส่งฟรีนะครับผมขอท่านที่พร้อมโอนเท่านั้นนะครับ ของแถมนะครับ ก็จะมีนะครับ1นะครับผม ท่อจับ scope นะครับพร้อมกับด้านในจะเป็นกระเป๋านะครับผมกระเป๋าสำหรับใส่ตัวกล้องนะครับผม แล้วก็จะเป็นสาย USB port นะครับผม เทปนะครับพันนะครับในส่วนนี้ใช้ใน เวลาเรากล้อง scope นะครับมันหลวมเกินไปพันทับได้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ O-ring ชุดซ่อมนะครับผม โอเคนะครับเซตนี้นะครับ ของใหม่มือหนึ่งนะครับ 7,900 บาทรวมส่งฟรีแบบโอนนะครับสนใจสินค้าติดต่อแอดไลน์นะครับ LINE ID 0864395510 นะครับก็แอดไลน์มาได้นะครับสั่งซื้อได้นะครับสินค้ามีตัวเดียวเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ